อีกหนึ่งปี กับอีกหนึ่ง TGS สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กับ TGS 2025 คราวนี้มันมีอะไรต่างจากเดิมล่ะ แน่นอนครับ คราวนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่พิเศษมากกว่าหลาย ๆ ปีก่อน มากกว่าปี 2023 มากกว่าปี 2024 นั่นคือมันมีงาน Gamescom เข้ามาด้วยครับ ซึ่งแน่นอนว่าการที่มันมีงาน Gamescom เข้ามาด้วยเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันทำให้งานนี้มันดูยิ่งใหญ่กว่าเดิมมาก มันดูมีอะไรมากกว่าเดิมมาก ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่างาน Gamescom เนี่ยมันเป็นงานแบบ showcase เกมอะไรอย่างนี้เนาะ เกมที่แบบว่ายังอยู่ในสถานะกำลังพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีให้เล่นที่งานนี้ ซึ่งแน่นอนครับ วันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่พิเศษมากๆจริงๆ ผมก็เลยอยากจะมาอัด vlog แบบนี้อีกสักครั้งหนึ่ง ก็อย่าให้เสียเวลากันดีกว่า ไป let's go Oh my god ถึงแล้วงานไม่เหมือนเดิมโอเคโอเค มันอาจจะมีอะไรข้างในมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าโดยรวมๆรู้สึกว่ารอบนี้เนื่องจากมันเป็นวันอาทิตย์ด้วยเนาะคนมันอาจจะน้อยลงก็ได้ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่คุณเห็นตรงนู้นไหมครับ Resident Evil Requiem เห็นปะนั่นแหละ แม่งมาจริง แล้วข้างๆมีPragmata ด้วย นั่นแหละ แสดงว่าต้องมี 2 เกมให้เราได้เล่นนะดิ แล้ว 2 เกมนี้ยังไม่ออกด้วยนะอ่ะไม่เป็นการเสียเวลา เราลองไปดูกันตรงนู้นดีกว่าว่าเป็นยังไง ไป มาไงวะ ไอเชี่ยปีก่อนไม่มีไม่ใช่หรอ
ปีก่อนน่าจะมี มันอยู่บูธเดียวกันกับไอเนี่ยมันรวมลงกันไว้อะแต่ไม่ได้มาบูธเดียว
24 เขตอยู่ตรงนี้ค่ะ เอามาใครคิดว่า 10 12 12 12 คอ 24 เขตตรงนี้ค่ะ มาต่อแถวเลยค่ะ A
ใหญ่จริงรอบนี้ ดูดิ เฮ้ยก่อนหน้านั้นเล็กมากเลยนะ เดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูก่อนหน้านั้นโคตรเล็ก ไอเชี่ยนี่อะไรเนี่ย ตั้งแต่มันเปิดตัว Nintendo 2 มานี่มันแบบมันใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยอะมาดูดิ มามามา โอ้ก่อนหน้านั้นมันเล็กกว่านี้ปะ
บูธเล็กๆเลย เล็กๆแบบที่โซนให้เขาเช่าหนึ่งที่หรือสองที่นั่นแหละ อันนี้คือใหญ่แบบเป็นโซนใหญ่เลย
เออ มาเรามาดูกันหน่อยว่ามีเกมอะไรอัปเดตมาใหม่มั้งเฮ้ยบ้าบ้าเฮียนี่เนี่ยเรามาดูนี่กันดีกว่า
อันนี้คืออะไร
เหมือนจะเป็นแผ่น Mario Kart World นะ
นี่ไง
ใช่ใช่ game card included
น่าจะเป็นแบบโลมิด
อาจจะแบบซื้อ Nintendo แล้วมันจะแถมกล่องเกมนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ อันเนี้ยลูกพี่กูอยากเล่นมาก ไอปอมบอกว่ามันอยากเล่นมากเกมเนี้ยแบดบอมอ่ะเออมันบอกมันอยาก แต่กูเฉยๆอะภาคเนี้ยก็เอาจริงบูธ Nintendo มันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกเกมอะแต่แบบ ที่มันมีเยอะอะคือตุ๊กตา ถ้าสังเกตคือแบบตุ๊กตาเยอะมาก คือเกมอะไม่ค่อยโชว์อะแต่ถ้าเล่นก็อาจจะโชว์แต่แบบถ้าเป็นตุ๊กตามันจะเยอะแบบเยอะมาก อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ตัวเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยกูจำไม่ได้แล้วเออแล้วใช่อีกอย่างหนึ่งลืมบอกเลย ตอนเนี้ย Nintendo อะมันออกเกมใหม่โปเกมอน Legends มั้งถ้าจำไม่ผิดอะมันเลยเป็นสาเหตุที่ Nintendo ทำบูธใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ยิ่งมากับ Zennex อีก แล้วก็รวมถึงมันออก Nintendo 2 มาด้วย ก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงทำแบบใหญ่ขนาดนี้ อาจจะเป็นงั้นนะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ประมาณนี้แล้วกัน ตอนเนี้ยถึงตรงที่เล่นพวก Resident Evil กับ Pragmata ละแต่กูลองเชื่อเลยอ่ะ อันนี้แค่ Pragmata นะ มาดู RE ว่า RE นานกว่านี้ด้วย
90 plus
90 นาทีเชี่ยเอาไงอ่ะ มึงจะเอาเวลา 2 ชั่วโมงทั้ง 2 ชั่วโมงแบบไปเลยจริงๆเหรอ ไป หาที่อื่นเนี่ยไป
รอ demo ดีกว่า
โอเค กูมาทำอะไรที่นี่วะ อันดับแรกผมไม่ใช่แฟนเกม HoYoverse อันดับที่ 2 เกม HoYoverse เกมเดียวที่ผมเคยเล่นคือ Zenless Zone คือปกติผมไม่ค่อยเล่นเกม HoYoverse เท่าไหร่แต่ครั้งเนี้ยก็มันเป็นเกมที่โอเคนะ สนุกดี เอาล่ะก็คือเกมเนี้ยเป็นเกมหนึ่งในเกมที่ผมชอบเหมือนกันนะ ก็เลยแบบ อ่ะ ลองมาแล้วกัน เปิดประสบการณ์กับ ที่นี่ดูว่าเป็นยังไงเนาะ ก็เอาจริงๆก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือเหมือนเป็นการสุ่มแบบตัวละครที่เลือก สุ่มธาตุแล้วก็สุ่ม mission แล้วก็ได้การ์ดสุ่มมา
เก็บไว้ดีๆ โดนขโมยง่ายนะมึง เก็บไว้ดีๆ
ซึ่งมันหายากไหม
เปล่า ผู้หญิงมันชอบ
อ๋อ ไอ้สัสอันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
เออ เป็นตัว popular เออ ไป
ไปต่อ
ก็หลังจากที่ผมและเพื่อนๆเนี่ยเดินในโซนของ HoYoverse เสร็จนะครับผมนะ พวกเราเนี่ยก็ได้เจอบูธของ PlayStation ซึ่งในบูธนี้เนี่ยดันมี Resident Evil Requiem ให้ผมเนี่ยได้ลองเล่นครับ ซึ่งเอาจริงๆจากส่วนตัวที่ผมได้เล่นมาเนี่ยความเป็น third person กับ first person เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงตัวและสนุกทั้ง 2 มุมมอง มันเป็นภาคที่น่ากลัว แต่มันก็เป็นภาคที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถเล่นต่อไปได้เรื่อยๆ มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่มันก็ให้ความระทึกแบบที่ภาคอื่นไม่เคยให้ได้ และขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในโอกาสหน้านะครับ และคลิปหน้าจะเป็นอะไร ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ชมหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ